อย่างว่า พระอาจารย์ป่วยหรือว่าเป็นอะไรอย่างเงี้ยเราจะถวายยาอย่างเช่นยาเบาหวานยาฤทธิ์สีดวงอย่างเงี้ยค่ะจะถวายแล้วก็ คือคือเราเราชอบให้อยู่แล้วไงคะแต่พอมาเจอชวงโฮนี่ชอบมากมันถูกจริต ชอบชอบจริงๆแล้วก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าดีแบบเนี้ย เราแบ่งปันไปเราไม่เสียชื่อ แล้วแล้วมีลูกค้าเยอะนะคะเขาจะมองว่าเฮ้ยพี่ผลิตยาสมุนไพรพี่ก็จดเป็นนิติบุคคลแล้วพี่มาทำชวงโฮ
ค่ะ
เออก็มีความรู้สึกว่าแต่เราแต่แต่นี่ในความคิดนะนะก็บอกว่า เฮ้ยแก้วมณีอ่ะไม่ใช่ไม่ทำมันเป็นอ่าภูมิปัญญาที่มันก็มีคุณค่าเนาะกับรากหญ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่
แต่ ของเรา คือถ้าเนื้อเป็นเนื้องอกอย่างเงี้ยกินแล้วมันยุบไหมมันไม่ยุบไงเออแล้วอย่างชวงโฮเนี่ย เป็นเนื้องอกกินก็ยุบค่ามะเร็งก็ลดเกล็ดเลือดอะไรมันได้หมดอ่ะคือในความคิดเรามันเป็นแบ่งกันได้ค่ะบางทีเราก็ปล่อยยาเราไปแต่เราสารอาหารอ่ะถูกไหมถ้าได้สารอาหารที่ดีเขายังไม่ป่วยร่างกายเขาก็ดี
ใช่
เออทีนี้ก็แรกๆก็ก็ลูกค้าก็งงๆอะนะคือคนที่เขาเขาเป็นห่วงเราเขาก็ก็ก็พูดตลอดอ่ะแต่โดยโดยเนี่ยเป็นคนที่แบบ เรามั่นใจอ่ะว่ามันดีอ่ะเออแล้วแล้วที่บ้านก็มีปัญหาแรกๆอะค่ะแรกๆก็มีปัญหาเหมือนกันมีความรู้สึกว่าเฮ้ยไปเชียร์ของคนอื่นของเองทำไมไม่เชียร์ทำไมไม่ทำอ่าเจอเยอะค่ะแต่แต่ก็ไม่แกว่งนะแปลกไม่แกว่งเพราะว่าพอที่บ้านพอเห็นอ่าอย่างคุณแม่อย่างเงี้ยค่ะพอเห็นลูกเขยก็ดีขึ้นยิ่งรอบนี้ยิ่งแบบแล้วตอนนี้ได้รักษาแม่ด้วยนะคะที่มีปัญหาข้อเข่าอะค่ะหาหมอในค่ายหมอฟังแกมนู่นนี่นั่นเดี๋ยวนี้ก็ได้ทานหมดแล้วมาพ่อพ่อนี่เจ้าตำรับเลยนะ เออยาแผนโบราณนะเป็นเบาหวานมาสามสิบกว่าปียังไม่เคยกินยาหมอเลยแต่ว่าผู้สูงอายุตอนนี้พ่อไปถึงสองปีแกก็ไม่ค่อยกินนะไปให้เอาไปให้ก็ไม่กินนะคือยาแกนี่ดีแต่พอชรามากๆอ่ะสารอาหารมันจำเป็นนะคะ ปรากฏว่าแรกๆก็เอาโปรตานำก่อนโปรตีนแกสอนสารอาหารที่สำคัญ แกไม่เพลียหรอกพอกินไม่เพลียโอ้ยาที่นี่มันดีว่าไอ้เม็ดดำๆมันว่า กินแล้วพ่อหลับดีอ่าตอนนี้นะกินวันละสองแผงเดือนหนึ่งหกกล่อง นะ วันละสองแผงแล้วแกจะแข็งแรงมาก แล้วแล้วเวลาเจาะเลือดคุณรู้ไหมถ้าสารอาหารถึงนะไม่โปรตีนโปรตานี่แหละถ้าสารอาหารให้ถึงนะเวลาเจาะเลือดโอ้โหคุณแกก็แบบเลือดนี่แบบไหลแบบ พุ่งปรี๊ดเลยนะจากว่าคือเลือดจะไม่หนืดเลยอืมนั่นแหละ คือได้รักษาพ่อแม่มาน้องสาวที่เป็นไมเกรนคือคือตอนนี้เริ่มเริ่มขยายในครอบครัวค่ะจริงๆก็รู้จักมาหลายปีแล้วเนาะเพิ่งขยายในครอบครัวเหมือนกันเพราะเขาไม่ค่อยเชื่อขนาดคนในบ้านเนี่ยก็ยังไม่ค่อยเชื่อเนี่ยค่ะทำให้ให้พี่เองก็ประทับใจแล้วก็มั่นใจแล้วก็ คือเรามองว่าถ้าของมันดีจริงแบบนี้ ในความรู้สึกอะเนาะอย่างเราทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยถ้าลูกหลานไม่สนใจไม่มีใครมาต่อยอดมันก็จบ แต่พี่กลับมองเห็นในชวงโฮว่าเฮ้ย อ่าอย่างตอนนี้ลูกมันก็เริ่มเห็นนะลูกคนโตน้องตูนที่เป็นเภสัชอะค่ะก็เริ่มเห็นเขาเริ่มอ่า เอาเอาเอา กาแฟอะค่ะกาแฟจริงใจอะค่ะไปไปให้เจ้าของร้านเภสัชเพื่อนฝูงอะไรเงี้ยเริ่มเริ่มเริ่มได้ดื่มกันแล้วเขาก็เริ่มมองเห็นแล้วแต่แต่เนี่ยในความคิดว่าเราทำตรงนี้ถามว่าเราอยู่สบายไหมมันก็สบายนะแต่มันนอนนอนคิดว่ามันก็สบายชั่วคราวนะแต่มันจะเหนื่อยโคตรๆเลยแหละถูกไหมจะเหนื่อยกันชั่วชั่วลูกชั่วหลานน่ะ แต่ถ้าวันนี้ เราเอาเหนื่อยชั่วคราวดีกว่าแล้วลูกลูกหลานเราก็สบายไงคืออย่างน้อยเราทำทิ้งไว้ สำคัญนะเครือข่ายนี่เรามองว่าขนาดพี่ทำธุรกิจแก้วมณีพี่ยังต้องขยายเหมือนกันนะ แต่เราขยายแบบตัวแทนจำหน่ายก็คล้ายๆสาขาแหละ ขยายเพราะอะไรเพราะว่าถ้าเรามองแต่การออกบูธออกได้เหรอกรุงเทพตอนนี้มีม็อบมีอะไรมันก็เสี่ยงหมดอ่ะ เออตอนนี้การออกบูธหรือว่าไปตั้งบูธในห้างอะไรนี่คือจบหมดเลยนะ คุณไม่ต้องคิดเลยแต่ตอนนี้คนดีอะค่ะ คนดีแล้วมันจะมีอะไรดีๆเข้ามานี่เชื่อ แค่ช่วงโควิดนั้นคุณรู้ไหมอ่าตอนนั้นเราว่าทำไงว่าบูธก็ออกไม่ได้อะไรก็ออกไม่ได้แต่มันมีตัวแทนจำหน่ายเข้ามา เออยาที่สีดวงพี่อะ <laughs> ขายโคตรดีมากเลยอะคือมันมันได้คือมันมันมันกูสั่งทีสองพันกล่องสามพันกล่องมันมีความรู้สึกเฮ้ยเราได้ตัวแทนจำหน่ายในช่วงโควิดนะสามคนเองนะ แต่โอ้โหมันแบบว่ามันมันคือมันมันทำเหนื่อยมันทำไม่ทันแต่มีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็เป็นโอกาสเพราะพี่มองเห็นว่ามันเป็นปัจจัยสี่ที่เหมือนอาจารย์สอนประจำเลยนะว่าเฮ้ยทำอะไรก็ได้ให้มันอยู่ในปัจจัยสี่ อ่าไอ้พวก อาหาร กับยารักษาโรคนะที่ชวงโฮนี่มันครบนะอาหารยารักษาโรคสี่มันมีสองไงของพี่มีแต่ยารักษาโรคเราก็ยังว่าเฮ้ยมันใช่ว่ะแค่ยารักษาโรคนี่มันมันก็โอเคนะแต่พอมามองชวงโฮมีสองปัจจัยอ่ะ อาหาร กับยารักษาโรคไอ้เครื่องนุ่งห่มกับที่อยู่อาศัยอ่ะถ้าวิกฤตอ่ะก็เฉยๆเนาะแต่อาหารกับยารักษาโรคนี่แหละ มันจะ คือคือยังไงอ่ะมันจะยืนยาวมันมั่นคงนะเออนั่นแหละ ก็เลยไม่ทิ้งแน่ๆแต่ที่ขอพูดต่อ
ได้ได้ได้
<laughs> มีความรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมก็เห็นที่พี่พากินก็ทำงานกันนะเฮ้ยเรานี่ก็แบบว่า เฮ้ยก็ทำกันสนุกมากแต่แต่ไม่ใช่ไม่คิดนะก็นอนนอนคิดแล้วทำไมกูไม่ทำ <laughs> คิดนะว่าเออ ก็ยังแปลกใจตัวเองแต่ว่าเราเรายังมองพูดกับน้องเสมอเนี่ยน้องน้องน้องที่ต่อต่อจากพี่ทิพย์เนี่ยค่ะน้องรัฐเริ่ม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 เป็นสาขาได้แล้วเมื่อก่อนเราเราไม่เห็นคนใกล้ตัวนะตอนนี้รัฐเริ่มแบบเฮ้ยเป็น วี เอ็ม แล้วนะอะไรเงี้ยคือเขาเริ่มคือเขาอาจจะยังไม่ไม่
อ่า
ไม่ถนัดในการที่จะออกมาพูดอะไรเงี้ยแต่แต่เขาจะเป็นคนที่แบบว่าอัธยาศัยกับคนเนี้ยเขาก็จะเก่งกว่า ตอนนี้ก็ก็ก็คุยกับน้องรัฐประจำเลยว่าเฮ้ยรัฐเราต้องถึงไม่มีใครมาเราพัฒนากันก่อนสองคน หาคู่ก่อนหาคู่ทำอะค่ะก็ก็ พี่ก็ขออนุญาตจบแค่นี้ก่อนเนาะ ก็ขอขอบคุณผู้ที่แนะนำให้รู้จักบริษัทชวงโฮมากๆค่ะขอบคุณคุณเพ็ญศิริสายชน ขอบคุณ ผู้นำคุณนิธิกรพายหนูขอบคุณไดมอนด์อาทรไดมอนด์สุภาวดีโซสมันขอบคุณโค้ช คุณวิชาและคุณผ่องศรีศรีรัตน์แล้วก็ต้องขอขอบคุณไดมอนด์กนพงษ์และไดมอนด์มะเหมียวมากๆที่มาสร้างโอกาสดีๆให้พวกเรารู้สึกเราคึกคักขึ้นไหมค่ะก็ขอขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณพี่ทิพย์นะคะขอบคุณพี่ทิพย์เป็น
ไม่ไม่เอา
เป็นผู้ใหญ่ที่น่ารักนะคะที่อยู่กับเราตลอดทุกการจัดสัมมนาทุกครั้งแล้วก็มาร่วมแบ่งปันประสบการณ์ดีๆให้กับเราทุกครั้งนะคะเอ่อดิฉันเวลาที่มีโอกาส